สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่องทัชเรซซิ่งครับ วันนี้เราเอาวิชาช่าง มาฝากนะครับ ก็คือวันนี้เราจะเอาวิชาช่างเกี่ยวกับเรื่อง การเช็คหน้าปัดครับหน้าปัดเรือนไมล์ไฟฟ้าครับของ เวฟร้อยยี่สิบห้า เอส อ่าตัวหัวเทิร์กครับ ตัวหัวเทิร์กเป็นตัวรุ่นรุ่นเก่านะครับตัวนี้มันจะเป็นเรือนไมล์ไฟฟ้าครับเวลาเรา เอ่อบิดกุญแจรถครับไขกุญแจรถเงี้ยครับ วัดรอบปั๊บมันจะตี ตีตีกลับมาถึงร้อยหกแล้วก็ตีกลับคืนครับแล้วก็ อ่าระบบเคน้ำมันน้ำมันครับมันจะขึ้นหมดเลยครับ อ่าเราเช็คง่ายๆครับก็คือ เราก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับ นี่ครับหนึ่งเราต้องมีแบตครับแบต แบตสำรองที่มีไฟนะครับ ก็คือเราไม่ได้เช็คในรถครับพอดีลูกค้าเขาซื้อเรือนไมล์มือสองมาครับ มาให้เราเช็คดูครับว่า เรือนไมล์มันใช้ได้ไหมครับ อ่า ก็คือหนึ่งเราต้องมีแบตนะครับ แบตที่มีไฟสองครับสายไฟครับสายไฟสองเส้นครับนี่ครับสายไฟสองเส้น ปอกหัวปอกท้าออก ปอกปอกหัวปอกท้ายครับ นี่ครับ แล้วก็ แล้วก็เช็คแบบง่ายๆเลยครับ ลูกค้าก็จะมีชุดสายไฟนี้มาครับเราก็มาจิ้มแค่สายแค่นั้นเองครับ นี่ครับ นี่คือการเช็คง่ายๆนะครับเราก็ เอาสายไฟนะครับ สายไฟนะครับ ถ่ายเข้าไปกับขั้วขั้วบวกกับขั้วลบครับอย่างละเส้นนะครับ นี่ครับดูวิธีการทำเลยครับแบบนี้นะครับที่ผมทำให้ดูนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับจะเป็นสายไฟสองเส้นครับขั้วบวกกับขั้วลบ แนะนำนะครับ แนะนำนะครับว่า อ่าอย่าให้ ขั้วบวกกับขั้วลบมาจิ้มหากันครับเดี๋ยว มันอันตรายครับไฟมัน spark กันนะครับเพื่อแบตมันจะระเบิดครับยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ครับ ที่ได้ดูช่องทัชเรซซิ่งครับ อ่าโปรดใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับถ้าเกิดมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยก็ให้ผู้ใหญ่แนะนำนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ ง่ายๆเลยครับ ไปดูที่ปลั๊กครับ ปลั๊กไฟตัวนี้ครับมันจะมี ชุดปลั๊กไฟครับชุดที่ว่ามีสายไฟอยู่เก้าสายนะครับ ครับตัวนี้มันจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส ครับตัวสตาร์ทเท้าครับ นี่ครับ ชุดสายไฟตรงนี้ครับจะไปดูตรงปลั๊กเลยมันจะมีเก้าสายครับ หนึ่งนับไปดูครับหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าเก้าสายครับง่ายๆเลยเรา เอาสายขั้วลบนะครับขั้วลบที่แบตนะครับขั้วลบที่แบต เสียบเข้าไปเส้นนี้เลยครับนี่ผมให้ดูครับ นี่เสียบเข้าไปเส้นนี้ครับเส้นสีเขียวครับสีเขียวนี่คือเป็นสายดินครับ เป็นสายดินมันจะเป็นสีเขียวคาดขาวนิดๆนะครับเราก็เอา สาย ขั้วลบที่แบตครับเสียบเข้าไปเลยคาไว้เลยครับเส้นหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับเสียบคาไปอย่างเงี้ยครับเสียบเข้าไปรูอย่างเงี้ยครับ นี่ครับเส้นสีนี้นะครับนี่ นี่คือ ขั้วลบนะครับ ส่วน สายขั้วบวกครับนี่ยังอยู่ตรงนี้ครับที่ผม ผมหยิบให้ดูนะขั้วบวกนะครับ อ่า จิ้มไปเส้นที่จิ้มไปที่ปลั๊กครับ จิ้มไปที่ปลั๊กครับเส้นตัวนี้ครับเส้น ดำขาวนะครับ นี่ครับดำขาวที่มีจุดขาวๆหน่อยครับเนี่ยเส้นนี้ครับที่ผมจับอยู่เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วเราไปดูที่เรือนไมล์นะครับ ว่า เรือนไมล์จะ นี่ครับ ดูครับดูที่เรือนไมล์ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรา เอาเส้น เส้นบวกของแบตนะครับ จิ้มไปที่ อ่าปลั๊กเส้น ดำคาดคาดขาวนะครับ ถ้าเกิดเรือนไมล์ใช้ได้ครับไฟหน้าปัดมันต้องติดครับแล้วก็ วัดรอบตัวนี้มันจะตีกลับมาที่ร้อย ที่เลขร้อยหกสิบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยครับเนี่ยครับวัดรอบเดินแล้วครับ รอบเดินแล้วก็ ไฟหน้าปัดตรงนี้ครับติดครับ นี่ครับติดครับ แต่ผมดูแล้วว่า หน้าปัดตัวนี้ครับ อ่าที่ลูกค้าซื้อมานะครับเนี่ยที่ที่ลูกลูกค้าซื้อมาครับ เป็นมือสองครับ ผมดูแล้วว่าอ่า ตรง เกวัดน้ำมันตัวนี้มันเสียครับมันไม่ขึ้นครับ มันไม่ขึ้นแต่ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรครับก็เขาขอแค่ให้ ให้วัดรอบมันใช้ได้ครับอย่างอื่นไม่เป็นไรครับ เราก็จะเช็ค ให้ง่ายๆแบบนี้ครับ ตัวนี้ครับแนะนำเลยครับพวกรถ Honda ครับ อ่า สายเส้นสีเขียวครับมันคือเป็นเป็นสายดินครับพูดกันภาษาช่างหรือสายกาวครับเราก็ง่ายๆเลยครับเราก็เอาสาย ขั้วลบที่บวกครับอ่าเราเอาสายขั้วลบครับ ที่แบตครับไปจิ้มจิ้มสีเขียวไปจิ้มสายกาวค้างกันเลยครับแล้วก็ เอาสายขั้วบวกเนี่ยครับ อ่ามาจิ้มครับมาจิ้มเส้นสีดำขาวครับ เราก็จะรู้แล้วครับว่า อ่าไฟหน้าปัดมันจะขึ้นวัดรอบจะทำงานครับก็เหมือนเราไปจิ้มที่ขั้วกุญแจครับแต่ทีเนี้ย เรามีแค่เรือนไมล์เปล่าครับเราไม่ได้ทำที่รถครับเราก็ต้องใช้เทคนิคแบบนี้ครับ ก็ยังไงก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ชาว YouTube นะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ทัช เรซซิ่งครับ หรือกด Subscribe ครับหรือกดแชร์ก็ได้ครับ อ่า เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ แล้วยังไงก็ขออภัยด้วยครับที่ว่าไม่ได้ใส่แมสครับก็พอดีอยู่ร้านคนเดียวครับไม่มีลูกค้าอยู่ด้วยครับ อ่าถ้าเรามีลูกค้าอยู่ด้วยเราก็ต้องใส่แมสนะครับ เพื่อความปลอดภัยทั้งตัวเราและผู้อื่นด้วยนะครับ ยังไงครับขอบขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับ